Remix.
ปังเนาะครับ สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้องป้องปาย สุขคู่สุขคนเนาะอีกตามเคยเนาะครับเนาะพบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะที่ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็จะมาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะการ ให้อาหารงอาหารงัวขุนเนาะครับเนาะตามบ่าวแอดมาเลยครับ มื้อนี้กับบ่าวแอดก็สิพามาอยู่คอกวัวเนาะครับเนาะแบบบ้านๆของเราเนาะครับเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นไม้ที่ทำคอกนี่ก็จะทำมาแบบ หาตามสวนเฮาได้เนาะครับเนาะอันนี้ก็เจแหลมเพิ่นก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกไปแล้วเนาะครับ วิธีการ เกลืองงเกลืองัวเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กระสอบเท่าไหร่เจแหลม ที่เฮาว่าเมื่อวานนี้นะ
260
แล้วก็ของเงินงัวน้อยน้ำเด้อค่ะ
ของงัวน้อยน่ะ ของแหลมทอง
ของแหลมทองนี่เป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ย
สะ ตัวนี้นะคือของวัวขุน
วัวขุน
ของสหกรณ์โพนยางคำเอามาส่ง
สหกรณ์โพนยางคำเพิ่นเอามาส่ง ดูท่านั่งไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างๆอันนี้ลูกคอกนะครับ
จ้ะ
เนี่ย ลูกคอก เจ๊แหลมของเฮาก็ได้บอกมาแล้วนะครับนะว่าลูกคอกมันหมายถึงอย่างเนี่ย ลูกคอกก็คือ ลูกวัวนะครับ ที่เกิดจากแม่ที่เราจะขุนนะครับเนาะอันนี้ เป็นกำไร ได้เต็มๆเลยเนาะ เนี่ยท่านั่ง <laughs> เนี่ย ดูท่านั่ง <laughs> ทำไมนั่งท่านี้ เฮ้ยคือนั่งท่านี้เฮ้ย บวกินอาหารอีก อันนี้ก็จะเป็น กากมันผสมลำผสมหัวอาหารเนาะครับ เดี๋ยว เจ๊แหลมเราจะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เนาะวันนี้ เนี่ยได้ลูกคอก4ตัวเนาะ
จ้ะ
ลูกคอก4ตัวเนี่ยกำไรเห็นแล้ว หลังจากเจ๊แหลมนะไปหา เบิ่งงัวเนาะครับตามตลาดเพื่อว่าจะมาขุนน่ะ งัวลงราคาขนาดเนาะ
จ้ะ
เจ๊แหลมเพิ่นเลยหัน มาเลี้ยงโคขุน เพราะอะหยัง ถึงมาเลี้ยงโคขุนเดี๋ยวเจ๊แหลมมีคำตอบ เป็นยังไงเจ๊แหลม เพราะว่างัวที่ตลาดเนาะเดี๋ยวนี้นะ งัวบ้านเนาะมัน
จ้ะ
ลงราคาเนาะ
จ้ะ
ราคาบ่งามเพิ่นว่า แต่ตัวนี้จะเป็นหันมาเลี้ยงวัวขุนคือราคามาตรฐานเนาะ
จ้ะราคามาตรฐาน
เออ อืม
ถึงงัวตลาดสิลงแต่ราคางัวตัวนี้คือไม่ลง
อืม
คือราคามาตรฐานเหมือนเดิม
อืม เนี่ย ลูกเจ้านี้ เกิดมาจาก แม่เนาะครับเนาะ ที่เราเอามาขุน เหมือนที่เจ๊แหลมเราบอกเนาะครับเนาะ เนี่ยแม่ตรงนู้นเนาะครับเนาะ เนี่ย มีอยู่สี่ตัวเนี่ย เห็นแล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่า แม่อีกห้าตัวนี่ก็จะรอขุน แต่เจ้าเนี้ย ก็เกิดมาจาก แม่ที่เราขุนอยู่เนาะครับเนาะ รูปลักษณ์สวยงามเนาะ เนี่ย ถ้าไปตามท้องตลาดตัวจักบาทเนี่ยเจ๊แหลม เจ้าว่าสมมุติเจ้าจะปล่อยน่ะ
มันกะ เบิ่งที่ผิวพรรณงัว เบิ่งที่งัวว่า งัวงามบ่ ถ้าราคานี้น่ะ ประมาณตัวนี้น่ะ ถ้าตามท้องตลาดประมาณ 30,000
ตัวนี้ถ้าตามท้องตลาดเจ๊แหลมบอกว่า 30,000 เนาะครับ ไอ้ตัวดำนี่เลยสะ
ตัวดำนี่ค่ะ ประมาณ 20,000 25,000 26,000 ประมาณนี้
ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดก็ประมาณ 25,000 26,000 เพิ่นว่าเนาะครับ ต่อรองราคาได้ ถ้ามีคนอยากได้ก็ ปล่อยแม่นบ่เจ๊แหลมเนี่ย
ปล่อยได้
ถ้าราคาน่าฟังเนาะ
จ้ะ
เจ๊แหลมบอก <laughs> เจ๊แหลมเว้า <laughs> ไม่ได้ซ้อนะครับ เนี่ย นี่ลูกคอกนะ รูปลักษณ์สวยงามเนาะครับเนาะ เนี่ย เกิดจากแม่ที่เราขุนตรงนู้นเนาะครับเนาะ มีอยู่สี่ตัวนะครับ ลูกคอก เนี่ย ได้ราคากำไรของเราก็อยู่ตรงนี้เลย เจ๊แหลมบอก ประจำวันของเจ๊แหลมเพิ่นก็ปั๊มแบบนี้เนาะครับ แต่ละมื้อ เช้า แลงเนาะครับเนาะ สองมื้อ เพื่อจะให้ ที่บ่าวแอด เคย พาไปรีวิวเนาะครับเนาะ ดูตลาดงัวตลาดควายเนาะครับ โคกระบือเนาะครับ ของจังหวัดนครพนมของเฮา หรือว่าจากของอำเภอนาแกของเฮาก็มี เดี๋ยวบ่าวแอดอาจจะทำ ไปดูเนาะครับเนาะ ไปดูมัน ที่ตลาดวัวเนาะครับ ราคาเป็นยังไงเนาะครับเนาะ เราจะไปเลือกวัวยังไงมาขุนเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนน่ะสเปะสปะ เจ๊แหลมไม่รู้เลย ทุกวันนี้ช่ำชองแล้ว เลือกงัวเป็นเพิ่นว่าเนาะ เลือกวัวเป็นก็ได้ราคาดีเนาะเจ๊แหลม
จ้า
เนี่ย ลูกคอก เนี่ย เนี่ย ประมาณ 15 เดือนเนาะ เราถึง ปล่อยเนาะแม่นบ่
จ้ะ
15 เดือนนี่ก็ 14 15 เดือนเนาะ
จ้ะ
รูปลักษณ์ตัวใหญ่ ดูตรงนี้เหมือนตัวเล็กๆ ถ้าหลุดคอกออกมาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะพี่น้อง เนี่ย ใครๆก็ไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว มันตัวใหญ่มากเลยตรงเนี้ย เนี่ย เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวในทางเลือกอีกทางหนึ่งเนาะครับ ของเกษตรกรเพิ่นอยากได้เลี้ยงในหมู่บ้านของบ่าวแอดนี่เนาะ จะเลี้ยงหลายคนเนาะ สาวแหลม
จ้า
จะเข้าเป็นกลุ่มสมาชิกโคขุนโพนยางคำเนาะครับ ของสกลนคร เพราะว่ามันติดเขตสกลนครอยู่แล้วบ้านพวกผมเนี่ย แล้วบ่าวแอดจะพาไปดูหลายๆคอกเนาะครับเนาะ ในกลุ่มสมาชิกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอดจะมารีวิวให้ดูอีกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกคอกเนาะครับเนาะ รอขุน เนี่ย เจ๊แหลมเขาไม่ปล่อย เขามาดูแล้วเนาะครับเนาะ สองสี่ตัวนี้ เพราะว่าเขาจะขุนต่อเนาะครับเนาะ เพื่อปล่อยห้าตัวนี้ไปก็จะมีวัวลูกคอกตรงเนี้ยที่แม่มันคลอดไว้เนาะครับเนาะ เราก็จะมีสับเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ ไว้ขุนเนาะครับ ต่อไปเนาะครับเนาะ สร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะ กำไรงาม กำไรปังๆเลยเนาะครับเนาะ เนี่ยก็เป็นทางเลือกเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเจ๊แหลมเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ งัวบ้านๆเนาะครับเนาะ ตามท้องไร่ท้องนาเฮา อันนั้นก็จะดีอีกแบบหนึ่งเนาะครับ มันจะเป็นธนาคารของครอบครัว เพราะอะหยัง เราหลังจากที่เราสมมุติเราไปซื้อวัวมาตัวหนึ่ง ตัวละ 30,000 เนาะครับเนาะ เผื่อมันได้ลูก มันก็จะเป็นกำไรเนาะครับเนาะ เหมือนที่เราไปฝากธนาคารเนาะครับเนาะ สร้างเสริมรายได้เนาะครับเนาะ เป็นทุนรอนเนาะครับเนาะ เลี้ยงน้อยก็ได้น้อย เลี้ยงหลายก็ได้หลายเด้ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็เลี้ยงดำโตสองโต บัดนี้เพิ่นก็มีประสบการณ์เนาะครับ เพิ่นก็เพิ่มขยายคอกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ก็คอกก็แบบบ้านๆ เนาะครับเนาะ ของเราเนาะ เพราะว่าหยังสะดวกสบายในการเอาขี้งัวเนาะครับเนาะ ตักใส่กระสอบขายเนาะครับเนาะ บ่ได้พ้อกันเด้อพี่น้อง กระสอบละ 40 บาทเนาะครับเนาะ ติดต่อเจ๊แหลมได้เนาะครับ เป็นร้อยๆ กระสอบพุ้นนะ เพิ่นขายแต่ละครั้งเนาะครับเนาะ เนี่ย วันนี้ก็จะมารีวิวลูกคอกนะครับ เจ้าลูกคอกของแม่วัวโคขุนเนาะครับเนาะ ที่เราขุนไว้เนาะ เนี่ย 25,000 26,000 นะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับเนาะ แต่ส่วนตัวนี้เนี่ย น่ารักและสวยงามมากเลยครับเนาะ จัดอยู่ในราคา 30,000 นะครับเนาะ เนี่ย 30,000 เด้เนาะ สาวแหลมเนาะ เนี่ย รูปลักษณ์สวยงามเนาะครับเนาะ กินเก่งเนาะครับเนาะ ขี้เล่น ถ้าหลุดออกมาแต่ละเทื่อเล่นเนาะครับ เนี่ย มันก็แทงเข้าเรียบร้อยแล้ว รอขุน เนี่ย คือที่เห็นเนี่ยก็คือกำไรเนาะครับเนาะ ของเจ๊แหลมแล้วสี่ตัวเนี่ย เพราะว่าลูกที่เกิดจากแม่ที่เราขุนเนาะครับเนาะ อันเนี้ยได้ทุกอย่างเลยเนี่ยครับเนาะ แล้วก็มาขุนทีเนี้ย ได้ค่ายงค่าหญ้าพร้อมเนาะ
จ้า
ค่าหัวอาหงอาหารพร้อม ทางกลุ่ม
ค่าหญ้า ได้ค่าคอกสะอาด
ค่าคอกสะอาด ค่าหญ้าเนาะครับเนาะ ในกลุ่มสมาชิกของโคขุนโพนยางคำเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย สภาวะแบบนี้เนาะครับเนาะ คนอีสานบ้านเฮาก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ มันอยู่ที่เฮาคิดหาวิธีดัดปงดัดแปลงเนาะครับเนาะ เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเฮาแบบใดเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ บางคนก็มีในความคิดว่าจะเลี้ยงกงเลี้ยงกบเนาะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ ทำเป็นโคกหนองนงหนองนาเนาะครับเนาะ ต่อจากการกรีดยงกรีดยาง แต่ก่อนก็เลี้ยงเป็นแค่เลี้ยงเล่นๆ ก่อนเนาะครับเนาะ ทีนี้ก็ขยับขยายขึ้นมาเนาะครับเนาะ เป็นคอกงัวคอกควายสำหรับอันธุรกิจของครอบครัวเนาะครับเนาะ ในช่วงนี้สาวแหลมเพิ่นก็โอเคเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นมีลูกคอกไว้สี่ตัวรองรับเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยังของตลาดโคกระบือเนาะครับเนาะ ที่ลงไปราคาตกต่ำอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ แต่ตรงนี้คือได้ราคามาตรฐานเนาะครับเนาะ ในหน่วยงานเนาะครับเนาะ ของโครงการโคขุนโพนยางคำของเฮา เพิ่นก็สิมาดูแลอยู่ในนี้นะครับ ราคาไม่ตกเนาะครับ มาตรฐานเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมาเบิ่งมาแยงให้ตลอดเนาะ มีหมอเป็นป่วยหรือว่าจั่งใดก็หมอเพิ่นสิมาเบิ่งให้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ แล้วค่อยศึกษาหาแนวทางเพื่อเอาตัวอยู่รอดเนาะครับเนาะ ในยุคสมัยตรงนี้เนาะครับเนาะ แม่นหยังก็แพงเบิดเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจเนาะครับเนาะ หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่เนี่ยเด้อครับเด้อ เบิ่งชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจเนาะครับเนาะ ช่องใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ช่วยยูช่วยดันนะครับ อุ้มชูกันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย จะเป็นแต่ละวันแต่ละวันเนาะครับเนาะ ก็จะอยู่เนี่ย ดูแลไปเนี่ย เนี่ย ลูกคอก ตัวนี้บ่าวแอดสนใจลูกคอกนะครับ เพราะว่านี่กำไรของอยู่ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้คือไฮไลท์ของเจ๊แหลมเลยอยู่สี่ตัวนี่นะ เป็นลูกคอกนะครับเนาะ แต่ก่อน แต่ถ้าเราปล่อยไปหมดทั้งห้าตัวที่ขุนตรงนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเราปล่อยไปหมด เราจะไม่มีตัวเสริมเนาะ สาวแหลมเนาะ
จ้ะ
เราต้องไปหาตามตลาด หรือว่าเราต้องไปหาที่จะมาขุนต่อนะครับ แต่ตรงนี้คือรองรับไว้แล้ว เนี่ย เนี่ย สร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะ เนี่ย เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ที่ทางเลือกเนาะครับเนาะ ที่ใครกำลังมองหาเนาะครับเนาะ ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยมา โอ้ย กลับบ้านกลับซองเฮ็ดหยังดีเนาะ เนาะครับเนาะ แต่ละขั้นตอนเนาะครับเนาะ การเข้ามาอยู่ในสมาชิกก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ไผจะเข้ามาได้เนาะ สาวแหลมเนาะ บางคนเพิ่นก็ถามมาว่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดสิได้ไปเป็นสมาชิกเลี้ยงงัวขุนส่งโพนยางคำนำเขา เพิ่นว่า แต่เจ๊แหลมเพิ่นก็ตอบมาแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อกี้เนาะครับว่ามันจะมีกลุ่มเนาะครับเนาะ เป็นหัวหน้ากลุ่มในเขตนี้เนาะครับเนาะ ไปสมัครเบิ่ง แต่ตรงนี้มันก็ต้องรอเวลาเนาะครับ มันเต็ม หรือว่ามันบ่ได้ขาด เพิ่นก็บ่ได้รับเนาะครับเนาะ
ต้องไปสมัครกับ อยู่หม่องใดต้องไปสมัครกับไผอย่างนี้นะ
เพราะว่าบ่าวแอดก็ถามเจ๊แหลมแล้วเนาะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจเนาะครับ ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะครับเนาะ กลับมาอยู่บ้าน นึกหาทางออกบ่เห็นว่าสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ กำลังมองหา อันนี้ก็เป็นอาชีพทางเลือกอีกทางหนึ่งเนาะครับ เลี้ยงโคขุนโพนยางคำเนาะครับเนาะ ตรงนี้คือแต่ละขั้นตอนติดต่อสอบถามมาได้เนาะครับเนาะ แต่ตรงนี้ก็คือมันขั้นตอนมันก็ต้องเป็นช่วงเวลาเนาะครับเนาะ ถ้าใครอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ แต่ก่อนสาวแหลมเพิ่นก็เลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ ก็โดนชักชวนเนาะครับ จากญาติเพิ่นเคยเลี้ยงมาบอกต่อๆ กันเนาะครับเนาะ เอาเข้ามา จะได้เข้ามาในกลุ่มนี้เนาะครับเนาะ กลุ่มสมาชิกเลี้ยงโคขุนส่งโพนยางคำนี่เนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อีกอาชีพเนาะครับเนาะ ที่รายได้ดีเนาะครับเนาะ คือเลี้ยงวัวขุนโพนยางคำเนาะครับเนาะ เนี่ย รายได้งามเลยแหละ เนี่ย แต่วัวบ้านเนาะครับเนาะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวแอดก็มีเวลา เดี๋ยวบ่าวแอดจะมารีวิวให้ดูนะครับเนาะ จะพาไปเที่ยวนะครับ ตามตลาดงัว ตลาดโคกระบือเนาะครับเนาะ ของจังหวัดนครพนมเรานะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ ถ้าที่บ่าวแอดไป ถ้าบ่าวแอดมีเวลา บ่าวแอดก็จะพาไปเที่ยวไปชมไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นอย่างไร ราคาเท่าใดแล้ว แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะครับเนาะ แบบโซนของอำเภอนาแกของเฮาก็สิมีอยู่จุดหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่บ้านโคกสีทองเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิเป็นตลาดงัวเนาะครับเนาะ เนี่ยของอำเภอนาแกของเราเนาะครับเนาะ หลังจากให้หัวอาหารหรือว่ากากมันเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นอาหารแห้งเนาะครับเนาะ เฟือง ให้เฟืองเนี่ยบัด เฟืองก็จะเป็นที่เราเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวเรียบร้อย แล้วก็ที่เฮาอัดเนาะครับเนาะ อัดแล้วก็ เราจะเอามาเก็บไว้เนาะครับเนาะ เนี่ย เจ้าลูกคอกสองตัว กลางคืนเราก็จะจุดไฟเนาะครับเนาะ เนี่ย ไล่ยุง ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บก้อนเฟืองเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเนาะครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ อาชีพทางเลือกอีกทางหนึ่งเนาะครับเนาะ เลี้ยงวัวขุนเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สนใจเนาะครับเนาะ อยากกลับมาอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดหยังทำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอาชีพอีกทางเลือกเนาะครับเนาะ เลี้ยงวัวขุนโพนยางคำเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะ เหมือนบ่าวแอดเนี่ย ถ้าจะมาเลี้ยงแบบนี้บ่าวแอดก็ไม่มีเวลาเนาะครับเนาะ บ่าวแอดก็เลยเลี้ยงหมูป่า เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายโตเร็วเนาะครับเนาะ บัดนี้บ่าวแอดสิขออำลาพาจากเขาเด้อครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีเงินทองเนาะครับเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะครับเนาะ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ฮักหลายแพงหลายคือเก่าเด้อครับเด้อ บุญยูสุขคำรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ